เราเคยมีปัญหา มีคนถามเราว่าแบบเคยเจออะไรที่หนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิต
อา
แต่ก่อนเราก็คิดว่าสิ่งที่ผ่านมา โอ้ยมันหนักทุกเรื่องเลยอะแต่ก่อนแข่งกีฬาแบบอยากจะชนะมันก็เป็นสิ่งที่หนักมาก
อืม อืม
โตขึ้นมาโอ้ยจะเรียนจะเข้ามหาลัยจะสอบ
อืม
หนักโอ้ยคิดว่าชีวิตนี่คือความทุกข์ที่สุดในชีวิต มาทำงานก็มีปัญหากระทบกระทั่งกับคนก็มีปัญหาเหมือนกันแต่สิ่งที่เรา
อืม
มันทำให้เราแบบฝึกจิตแล้วเห็นเรื่องราวได้ชัดขึ้นคือ ก่อนที่คุณพ่อจะเสีย
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าแต่ก่อนเราเคยคิดว่าแบบเฮ้ยมันฝึกจิตแล้วยังไงอ่ะ
อืม
คือแบบพ่อคือคนที่เราแบบเหมือนคนที่เรารักที่สุดอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆวันนึงเราต้องเห็นเขาแบบจากไปต่อหน้าต่อตาตอนแรกเราก็รู้สึกว่าโหมันเป็นบททดสอบที่ยากเหมือนกันนะแบบเพราะว่าเป็นหมอแต่ก็ไม่ได้ช่วยพ่อได้หรอก
เออ
วันนึงเราเป็นหมอแล้วแต่เรามาเห็นว่าเราก็ยื้อชีวิตคนไม่ได้อะ
อืม
แล้วเป็นคนที่เรารักด้วยแล้ววันนึงเขานอนอยู่เงี้ย เฮ้ยยังไงแต่สิ่งที่เราได้เห็นผ่านการที่แบบการเรียนรู้ผ่านร่างกายของพ่อที่วันหนึ่งคนเราก็ต้องจากไปคนเราแบบไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปมันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ว่าของที่เรารัก คนที่เรารักเขาก็ไม่อยู่กับเราตลอดไป เพราะเราเป็นคนฝึกจิต
อืม
เพราะเราเป็นคนหนึ่งที่ฝึกจิตแล้วก็จะมีคำสอนดีๆมาให้เราเสมอเลยเขาก็จะบอกว่ามีช่วงหนึ่งน้ำท่วมบ้านเราน้ำท่วมประมาณ3 เมตร
โอ้โฮ
พ่อเป็นคนเกษียณแล้วออกจากบ้านไม่ได้ถามว่าตอนนั้นมีข่าวมากเพราะคนที่อยู่ในบ้านจิตตกและยิ่งคนแก่ๆบางทีเหมือนแบบว่าเขาออกจากบ้านไม่ได้คนอายุเยอะๆแล้วเขาก็เหมือนมานั่งดูว่าแบบเฮ้ยลูกหลานจะกลับมาหรือเปล่า
อา อืม
วันนึงกลับบ้านไปพ่อบอกว่าเนี่ยพ่อจะเล่าอะไรฟังถ้าพ่อไม่ฝึกจิตนะพ่อจะกระโดดน้ำตายหน้าบ้านแล้วเนี่ยพอแกกลับบ้านมานะก็จะเห็นศพฉันขึ้นอืดอยู่หน้าบ้าน แบบเฮ้ยคิดอย่างนี้จริงๆเหรอพ่อบอกว่า แต่ไม่ใช่อันนั้นมันคือความคิด
อืม
แต่คนฝึกจิตไม่ทำแบบนั้นหรอกลูกเขาบอกว่าคนเราพอมันอยู่กับความคิดถ้าเขาเปรียบเทียบให้เราฟังว่าถ้าเขาคิดเขาต้องคิดแล้วว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับบ้านเขาก็นั่งนับแล้วว่าลูกคนที่หนึ่งคนที่สองแม่กลับบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเขาไม่นั่งนับลูก เขาไม่มาห่วงว่าแบบใครจะกลับบ้านหรือเปล่าเขาก็ใช้ชีวิตน้ำท่วมแล้วยังไงอะ
อืม
ชีวิตเขาก็ยังมีประโยชน์อยู่เขาพายเรือออกไปรับคนในหมู่บ้านแล้วก็ถามทุกคนว่าจะออกไปข้างนอกไหม
อืม อืม
เขาก็เลยกลายเป็นคนที่เหมือนใช้ชีวิตแบบไม่ได้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เขาไปช่วยเหลือคนอื่นเอาความสุขที่เขามีอยู่เพราะว่าเขาอยู่บ้านอย่างมีความสุขเขาก็เลยแบบช่วยเหลือคนอื่นเขาเลยบอกว่านั่นอ่ะคนที่โดนความคิดหลอกจะต้องทำแบบที่กระโดดน้ำตายแล้วมีศพขึ้นอืดหน้าบ้านแต่เขาบอกเขาไม่ได้โดนความคิดหลอกเพราะฉะนั้นเขามีความสุขอ่ะ
อืม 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 อืม
ทีนี้พอเราเห็นแบบนี้เฮ้ยเขาเป็นคนฝึกจิตวันหนึ่งที่เขานอนอยู่ที่แบบเหมือนเขาจะไม่รู้สึกตัว
อืม
เราก็จะแบบบอกให้เขาแบบเหมือนแบบพ่อดูจิตนะ
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะในความเป็นลูกถามว่ามีความคาดหวังไหมพ่อแม่จะแบบจะจากไป
อืม
ใครๆก็แบบไม่พ่อต้องฟื้นขึ้นมาดิมันต้องมีปาฏิหาริย์พ่อต้องฟื้นขึ้นมาแต่แบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือร่างกายมนุษย์อ่ะเหมือนพอเขาทนไม่ไหวในจุดหนึ่งมันก็ต้องแบบผ่านไป
อืม อะฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือ โอ้ตอนแรกเราก็เหมือนเรียกว่านี่ฝึกจิตมาขนาดนี้เรายังกลัวตัวเองจะแบบทำใจไม่ได้ แต่ว่าเราก็เหมือนแบบทุกครั้งที่ไปหาพ่อ คือเรารู้สึกว่าเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยเราก็จะบอกทุกคนเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยอย่าเอาความทุกข์ไปเยี่ยมเขานะคะเพราะว่าทุกคนสามารถสัมผัสได้มันเป็นกระแสแต่เอาเขาจริงๆ
อ่า เออ พอเจอกับตัวเอง
เหมือนก่อนก็ไป ร้องไห้ก่อนร้องไห้ก่อนแล้วค่อยเข้าไปอะไรแบบเนี้ยซึ่งพอไปนั่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นรู้ไหมทุกครั้งที่ไปนั่งเฝ้าพ่อ
อ่า
ถ้าคิดว่าเขาจะจากไปโหแบบเราไปเกาะกับความเศร้าเหมือนน้ำตามันไหลได้ทันทีเลยนะ
อืม อืม
แต่ก่อนเคยดูแบบดูละครแล้วคิดว่าโอ้ยดาราเนี้ยแบบดราม่ามากเลยทำไมสามารถสั่งน้ำตาร้องไห้ได้แต่พอเกิดขึ้นกับตัวเองแค่คิดว่าพ่อจะจากไปน้ำตามันจะไหล
อืม
แต่พอเราเหมือนแบบว่าไปนั่งแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราอย่าเอาความทุกข์ไปเยี่ยมเขา
อืม
เรามีความสุขใช่ไหมวันหนึ่งถ้าพ่อเราจากไปเราก็ต้องอยากให้เขาจากไปอย่างมีความสุข
อืม
เราก็เหมือนกับว่านั่งดูจิตไปรู้ป่ะว่ามันคล้ายๆเหมือนภาพมันย้อนกลับน้ำตามันกำลังจะไหลอ่ะมันเหมือนมันแบบไหลกลับมาแล้วเราก็รู้สึกว่าความทุกข์มันเหมือนแบบความเศร้าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอ่ะ
หายไปเอง
มันหายไปเองโดยที่เพราะว่าเราไม่เอาจิตไปเกาะความเศร้า
อืม
เพราะฉะนั้นพอไม่ถูกกำลังของความเศร้าดึงออกไปจิตเรามันเข้มแข็งมากขึ้นมันปล่อยได้มันเหมือนแบบฉันไม่เชื่อเธอแล้วเธอเป็นมารมาหลอกฉันให้เอาความเศร้าไปให้พ่อ เพราะฉะนั้นพอเหมือนแบบเราไม่สนใจเขาอ่ะ
อืม
เขาก็หายไปเองเราไม่ได้เป็นบังคับไม่ต้องไปแบบเอ้ยฉันไม่อยากจะเศร้าเลยไม่ใช่นั่งโทษตัวเองอย่างนี้มันไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ว่าแบบออกไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขับไล่ความเศร้าไม่ได้วิ่งหนีความเศร้าแต่
อ่าอ่า อ่า อ่า
มันหายไปเอง
ฮะ
จากการที่เราเหมือนแบบมาประคองความรู้สึกที่จิต แล้วเราก็สัมผัสได้ถึงความสุขเบาๆเราก็แผ่เมตตาให้พ่อเรื่อยๆแล้วก็บอกพ่อว่าให้พ่อดูจิต สภาพที่เห็นคือแบบ เขาไม่ได้ทุรนทุรายอะไรเลยอะคือเป็นคนป่วยที่แบบ เหมือนนอนดูจิตแล้วก็มีความสุข
อืม
แล้วเราก็เอาความสุขไปให้เขาด้วยเพราะฉะนั้นภาพที่มันเกิดขึ้นคือแบบว่าวันที่พ่อจะจากไปอ่ะคือเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราเคยคิดว่าคนเราจะจากไปถ้าฝึกสมาธิมา ดูลมหายใจมาถ้าวันหนึ่งลมขาดต้องแบบ
อืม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  ทำยังไงอ่ะเออ
เรารู้สึกมันต้องขาดใจตายอ่ะแต่เราก็จะบอกพ่อว่าดูจิตเราก็เห็นภาพของคนที่แบบจากไปโดยที่ไม่เกาะสภาวะของกาย
อ่า อ่าฮะ
มันเป็นสภาวะที่สงบที่เขาไม่รู้สึกเหมือนแบบเขาต้องแบบดึงลมหายใจหรือดิ้นรนที่จะหายใจแต่ว่าเขาเหมือนแบบค่อยๆเกาะจิตไปอย่างสงบ
ดิ้นรนใช่ไหมอืม
สิ่งที่มันมหัศจรรย์คือตัวเราที่แบบพ่อกำลังจากไปอย่างเงี้ย เฮ้ยเรานิ่งได้ยังไงอะเราเหมือนส่งเขาด้วยความสุขอะ
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือบททดสอบที่แบบสุดๆในชีวิตเราว่าคนเรามันเหมือนแบบ มันเจอเรื่องราวแบบนี้แต่เราผ่านมันไปได้ยังไงโดยที่เราไม่เกาะกับเรื่องราวได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคำแนะนำที่ดีแล้วก็ เหมือนกับเหมาะกับในช่วงนี้จริงๆที่หลายๆอย่างเหตุการณ์ทุกอย่างมันเข้ามาแล้วมันเป็นปัญหาที่ถาโถมอาจจะแค่ต่างกันในเรื่องราวแต่โดยสภาวะก็คือทุกข์หนักที่เข้ามา
จริง ใช
ก็คลายไปได้แค่เรื่องของการฝึกจิต
่